สวัสดีครับพบกันวันนี้วันที่สามครับ สามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ ตอนนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาครับผม ก็ตามที่ว่าไว้ครับ นาของพ่อใหญ่ที่อยู่ติดถนนครับ เพิ่นหว่านแล้วมื้อเช้านี่ครับ พอดีแดดสองมื้อติดกันเลยเมื่อคืนบ่ตก มีสมาชิกหลายอยู่ครับมื้อนี้ลงไฮ่ลงนาพร้อมกันหลายเจ้าอยู่ เจ้านี้ก็ลงแล้วครับเนี่ย รอปั่นงานไถขึ้นมาครับ นี่ครับที่ว่าเมื่อวานเพิ่นบ่หว่านเพิ่นชะลอเบิ่งมื้อมื้อนี้เพิ่นก็เลย ตัดสินใจแล้วครับ พอดีแดดออกแล้วก็ มีเมฆแหน่แล้วก็ลมเย็นครับตอนนี้ ในเวลาลงไฮ่ลงนา เขาเจ้า ว่าไว้ครับประมาณห้าไร่ครับนี่ไถไว้วันวันอาทิตย์ที่แล้วครับ ติดถนนเส้น ไปตำบลกุดขาคีมครับไปข้างหลังก็จะเป็นทับใหญ่กับกุดขาคีมนะครับ ไปบ้านลำเพิ่น ตำบลกุดขาคีม นี่ครับ เขาเจ้าก็หว่านหลายหม่องแล้วล่ะเขียวเบิดละทั้งหมด เหลืออยู่แต่โซนนี้แหละครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ ตรงนี้ ถัดไปนั่นครับ เลยนั่น รถปิกอัพจอดอยู่นะครับรถไถปั่นอยู่นั่นก็เป็นดงดงเขียงที่ หมู่บ้านไปปั่นนาครับหมู่บ้านนั่นแหละ นี่คือดงครับ ดงหญ้าไปเลยครับ ตาม หัวนาเขานี่ เป็นดงกว้างใหญ่ครับ ครับได้เวลาแล้วเดี๋ยว สิ ลงมือกันครับบัดนี้ เดี๋ยวจะได้รีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าหลังจากแล้วเรียบร้อยครับผม เราก็เสร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ห้าไร่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เวลาไปปั่น นา ขางโคดอีกสองงานครับ หว่านตมครับตัวนั้นข้าวเหนียว มีโมสี่ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งขั้นครับข้างๆ นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด รีวิวผลงานการรับจ้าง ก็ได้ค่าน้ำมันไปลงนาเจ้าของครับพี่น้อง ยังอีกประมาณสิบไร่ครับ ครับพอกันประมาณบ่ายๆครับ วันที่สามมิถุนายนครับ ปั่น หน้าทางบ้านลำเพิ่นแล้ว หาไรนะครับก็มาปั่น หน้าหนาวานตมครับสองงาน วานสองคนครับปั่นแล้ววานต่อเลย ก็ยังอีกหน้าหนึ่งน้อยๆครับประมาณไร่กว่าๆซ้ำๆกันนี่แหละครับ ตัวนั้นเป็นเขากคสิบห้าวานตมคือกันครับ อีกสักหน่อยครับสิออกไปแล้วครับ ชอบมีแห้งจังหน่อยก่อน ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวครับ ซี พี แปดแปดแปดครับผม เป็นนาข้าวเหนียวไว้กินครับตัวนี้ ซี พี แปดแปดแปด นาริมกุดหม่องเก่าครับ ริมกุดบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงหน้าบ้านเฮา นาริมกุดแดดเปรี้ยงเลยครับมื้อนี้เมฆหลายแต่ว่าแดดจัด มองที่เคยรีวิวสูบน้ำใส่หญ้านะครับเนี่ย เบิ่งหญ้าตอนนี้ครับถือฝนกับถือน้ำเขียวขจีขึ้นมาเลย นี่ครับ มองที่เคย สูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์ให้พี่น้องให้น้องเบิ่งนะครับรีวิวให้เบิ่ง แล้วก็มี ฝูงควายมากินใบบัวคือเก่าแล้วครับนี่ น้ำกุดก็ขึ้นแห้งเติบครับ น่าจะ เพียงประมาณเอิกบันไดครับตอนนี้ ฝูงควายก็หากินใบบัวอ่อนครับสุดยอดเลย นี่ครับ เดี๋ยวนี้เขาวานเขาร้ายแล้วครับก็ต้องเฝ้าอย่างคักเลยล่ะเจ้าของควาย เฝ้าคนละฝั่งเลยครับ กินแล้วก็แช่น้ำครับมันหาหมุดกินใบบัวอ่อนได้ครับเนี่ยใบบัวแดง บรรยากาศ ลมโกกมากก็เย็นสบายครับ นี่ครับปลายปลายหญ้าที่ปลูกให้งัวครับหญ้าขน ที่มาสูบน้ำตอน ร้อนๆบางนั้นเนาะเอาน้ำโซลาร์เซลล์สูบใส่ สูบจากกุดนี่แหละ ตอนนี้ถือน้ำฝนครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำขึ้น สูงแห้ง เดือนกว่าๆนะครับประมาณนี้ รีวิวต่อเนื่องนะครับจาก ไปไถเอ้ยไปปั่นนา เขาเจ้ามาบอกครับรับจ้างเท่านั้นหาไร แล้วก็มาปั่นของเจ้าของครับอันนี้ เหลืออีกประมาณหนึ่งหนึ่งไร่เศษ อยู่ในบ้านครับติดติดบ้านเลยตัวนั้น แล้วก็สิไปต่ออีกเทื่อนึงครับ นี่ครับ พอเรามาสูบน้ำใส่เมื่อวานครับ สูบน้ำมาไว้เมื่อวานมันบ่สูบก็บ่มีน้ำเพราะว่าฝนตก น้ำมันซึมหายเบิด เลยต้องสูบน้ำใส่แล้วก็ เฮ็ดเป็นนาหว่านตมแทนครับ สมบุกสมบันครับรถคูโบต้าคันนี้ สามสิบกว่าปีละ นี่ก็เป็นหม้องเขาเจ้าสูบน้ำคือกันครับ เรื่องนั้นก็เร่งสูบใส่ไปแล้วก็เพราะมันเป็นข้าวอายุสั้น เป็นข้าวสามเดือน สามเดือนสี่เดือนครับก็ต้องมาเร่งสูบน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ย ประมาณยี่สิบวันหว่านปุ๋ยรอบแรก ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม